แรกๆ
เฮ้ยพี่เหลือน้อยเหลือน้อยเหลือน้อย
อือหือ
แต่ลง tower นี่ง่วงอย่างกูลงกูหลับตลอดอ่ะ
มีคนอยู่ขวามือ
ปล่อย เอ เอฟ เค ยาว
โอ้ยกูไม่ได้เล่นโรโยกาดนะเซิร์ฟเก่ากูเล่นโรโยกาดอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวนั้นตีใครไม่ได้เลยตีเบา กูก็ยืนได้แม่งตีจนแบบกูหลับอ่ะกูตีมันก็ไม่ตายสักทีแล้วกูก็ยืนให้มันตีมันก็ติดสะท้อนตาย
ไอ้ ตัวข้างหลังอ่ะ
กูจะปั้นมึงตัวมึง ดี พี เอส หนักหนักอยู่แต่เรื่องแทงกูจัดการ
ๆเอาละอันนี้ คอปเตอร์เล่นกับใครวะ
เล่นกับน้องตา
ตายปะเนี่ยตายยังวะ อุ้ย
ไม่ต้องเดินเก็บแล้วเก็บ มันบีบเข้าตัว
และไอโอเออมาบ้างไหม
เนี่ย ตัวหอมอยู่
อ่ะ
ตัวมันหอมอยู่มันก็
อ๋อโอเค
เฟลไม่มาอีกแล้วครับท่าน
ช่วง ช่วงโปรโมชั่น
อยากได้ฟรีแต่ฟรีไม่มาไม่ครับ
กูได้วะกูได้ฟรี
เออ ห้องพักละ เป็นลมเพิ่มเลือด
ไหนยี่สิบเนี่ยนะ
ติ้ง
โอ้ไอ้บอกนี่คือฮิวเหรอ เกี่ยววะ
อะไรนะ
อันนี้กูอ๋อซื้อบัฟเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ปรับไปบับ
ขวา ล็อกขวา
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยยังไม่แข็งแกร่งพอ
ซื้อไม่ได้ซื้อ อันนี้ขายของได้ เวลาแบบเก็บของแล้วของมาเต็ม แต่ไม่ต้องขายถ้าเลือดไม่ถ้าเลือดถ้าเลือดถ้าเลือดเยอะไปก็ถ้าเลือดไม่พอก็กดนั่งได้นะจะมีนั่งสมาธิใกล้ๆกี่สัตว์อ่ะ
ไม่มีอะพี่ เฮ้ยระเบิด
อ่าอ่าเห็นอยู่นั่งบ่อยอยู่ พอตอนไปสอบอัพคลาสแม่งโดนยำตีนเลยครับ
นี่เราเห็นแล้วแล้ว
เจอพวกไอ้นั่นใช่ไหมกองกอย
ไอ้พวกยาห้าตัวเออเหี้ยแม่งเหนียวชิบหาย
วงมาทางกูทีว่าเอาวงไปทางมันน่ะ
เหนียวเหนียวเหนียว
ของเป็นของโง่ๆไอ้เหี้ย
วงไปทางมันนะพี่ หายแล้วว่ะ
ชั้นน่าจะผ่านไปแล้วถ้าสี่สิบชั้นมึงก็น่าจะได้นั่นแหละ
อืมกูหลามหมอกูหลามหมอ
เชื่อมเด้งอะไรอย่างวะ
กูหลามหมอ
เลือดกูไม่เด้งเลย
หลามหมอไอ้ปล่อยมันเถอะ
แม่งไม่เอาเหี้ยอะไรแล้วอ่ะ
กูก็ไปอยู่กูไปดูเซิร์ฟพวกเขามีเปลี่ยนคลาสนินจากันหมดแล้วทำไมกูยังอยู่ที่เดิมอยู่วะ
พี่ไม่โดน
ในในในบรรดาแล็กโทรศัพท์น่าจะแล็กนี่แหละกูรู้สึกว่าชิลดี
โทรศัพท์กูเล่นพับ
ชิล
อุ้ย
จีอยู่แต่ว่า นี่รอรอรีอะไร
เออติดไฟเตอร์เตอร์เตอร์
โอ้ชิล มียามียาเก็บทันไหมนะ
เผาตัวเอง
ไม่ทัน
ไม่ต้องไม่ต้องพี่
ไม่ต้องเก็บหรอกกูอะเก็บไปก็ตายไอ้มึงเก็บเลย
มันตายแล้ว พี่เมื่อกี้ช็อต
บอลเวลอะไรแล้วเนี่ย
ช็อตยังฮาพี่รู้จะรู้ว่าผมทำอะไรไป
เวลสามแปดอยู่
ไม่หา
ผมปาระเบิดใช่ไหม
โอ้ยเชี่ยกระเด็น
ปาระเบิดปุ๊บมันต้องโผล่มาตรงหน้าต่างวีระเบิดไม่เด้งเข้ามาข้างใน
เหี้ยเลยโดนหอยทาก
เหี้ยจัง หายังไม่เจอเลยออกโหลด
มอไซค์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  เน่าไป ดีหมดแม็กไอ้เหี้ยไม่ตายเฮ้ย น็อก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 
โอ้โหเฮียโอโอซิลิสอีกแล้ว
โหเหี้ยเอ้ยคิดไม่ออก คิดแล้วเหี้ยมาก
อันเดด
มึงต้องตีนกูว่านี่
เดี๋ยว how to โดนสตัน
ลองวิ่งหาดิครับเพื่อน
ชิวๆกูสู้มันได้ชิวๆอยู่แล้ว
เกม ตายเลยพี่ตายเลยปะเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฟลมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนนึงมีคนนึง จะมีคนนึง
หยุดเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอนั่งก่อน
หาไม่เจอ เอาตายแล้ว
เอาเลือดมัน
โอ้
ออกหลอดออกหลอดออกหลอด ไอ้เหี้ยคาเค้นเย็ดแม่
เย็นได้ผม
อือ
สัตว์เอ้ยกูจะตีออก
สเก็น
กดกัน กดกันธาตุน้ำ
เดี๋ยวเพิ่งดาวนะพี่ มีสองตัวดิ เฮ้ยมีคนไปชาร์จมันมีคนไปชาร์จมันมีคนไปชาร์จมัน
เหี้ย
อ่าคุณเอ้ยเหี้ยมันมันตีฟองทิ้งให้กูโชคดี
แจมไปแล้วแจมไปแล้วผมแจมไปแล้ว
เหี้ย เหี้ยมันแบบหยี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 แล้ว
ไม่โดน
เหี้ยมันใช้ท่าเล่นน้ำผมแปมมาเร็ว
เดี๋ยวกูทำหมึกย่างไอ้สัตว์ เหี้ย สนบอกเผา
เหี้ยมึงมีหนวดด้วย หนวดมี เปียด้วย นั่งเหมือนว่า
โอเค
ยิงเลยอ่ะยิงเลยอ่ะเหรอ คน โอ้มันติดอะไรของมันโอ้ เนี่ยบ้านนี้ ยิงแล้วเนาะ
ตายแล้ว
เวลาจะเอาของมันชอบติดนั่นติดนี่งงมากติดแล้วเดินช้างานอย่างเงี้ยใช่เหรอ ในดิสอะ คนสองคน เขาก็เลยเขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยโอเค เนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ระวัง มาส้มมา
อีกตัวหนึ่งอีกอีกตัวหนึ่งน็อกแล้วไอ้สีเหลืองน็อกแล้วเหลือตัวเดียว
มาส้มอยู่ตอนนี้ เพื่อนกำลังชาร์จมาส้ม ช่วยเพื่อนชาร์จ สวย
สวย
ตามมาเนี่ย
เดี๋ยวของโก้ให้ เฮ้ยเราพอมันขับชนอีกอ่ะ ไอ้เฮียนี้แม่งคนตีน
อยู่ไหนไปแล้ว
ยัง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 มันจอด
ข้างบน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 ลงไปครับ ไป
ไป ตัวเดียวเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยมีรถมาเสียงรถ สวยข้างหลังหลังหลังนอกวง ได้ยินจากนอกวงด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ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  เฮ้ยเราไปเราต้องไปเราต้องไป โอ้โหเฮีย
ไปไป ไปไปต้องไปขี่รถไปไหนไป
<laughs>
มาแล้วกลับมา
ไว้ เฮ้ยมีอีกตัวมีอีกตัว
เอาแล้วใครยิงวะ
ตรงนี้ เอ้ามีเหรอ
อืมเข้ามา ตาย
อ๋อเจอ ตรงนี้ เอ้าเพื่อนโดนตรงไหนอะ มาเหลืองมาส้มมาส้ม วนระวังนะคอปเตอร์ เออ
จุบจุบอะไรอยู่จุบไป
มีนะทางฝั่งน่ะนู่นน่ะมาร์คส้มไปนู่นเลย
ซ้ำยัง
ซ้ำแล้วตายแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง เอ้ามีหลังเหรอ
ยัง
มันมีอีกอะ
ใช่ใช่นี่นี่
ตายแล้วใช่ปะ
มันเหมือนน้อง อ่าของเรา
หอย อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไง
น้องตรง
ตรงนี้
นี่นี่ตรงมองดูนี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไปที เหลือตัวนึงนะมาชุบเพื่อนอยู่ ชาร์จเลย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 เจ็บสองแล้ว ไม่ไม่เจ็บสองดาวสองดาวสอง เลย เอา
อ้าวมันอยู่ในสโมกไม่ใช่เหรออ๋อมันวิ่งออกไปข้างหลังแล้วปะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยบนเขา เฮ้ยข้างหลังบนเขาเขาต้องพบบนเขา
ได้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 
บนเขาไปแล้ว ไม่เหลือในบ้านนะในบ้านนะ
บ้านในบ้านเนี่ย
อืมไม่นู่นนู่นบ้านเออบ้านบ้านบ้านส้มใช่ใช่ใช่บ้านส้ม มันวิ่งเข้าไปในบ้าน
support มา ผมไปชุบเพื่อน
โอเค เอาเลยเอาเลย สโมกด้วยก็ดีเพื่อความปลอดภัย เนี่ยบนเขาอ่ะยังเอาตีหนึ่งเลยบนเขา ระวังระวังระวัง แป๊บหนึ่งขอเติมยาแป๊บคอปเตอร์อย่าเพิ่งเข้านะเขาเขาชาร์จพอไม่ทัน
ได้ได้ได้
มีนะใกล้ๆเลย
ได้ ได้
โอเค อยู่บนเขาอีก
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไอ้น้องน้องน้องเฉยน้องเฉยไม่ตายไม่ตาย
โอ้เฮีย สวยคอปเตอร์อยู่ข้างนอกสองตัววิ่งมาหาเขาแล้ว เชี่ยโอ้กูโดนระเบิด เพื่อนกูอยู่ไหนหมดเนาะอีกสองคนนะอ๋อ
ไม่ตาย โอ้ ตายนะฉัน
มันอยู่ข้างหลังเต็มเลยไอ้เบอร์เนี่ยเบอร์อะไรเนี่ย
นี่นี่
เอาดิอืม
โอ้